ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ True Corporation นะครับ หนึ่งแสน บาทอายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดใจลงทุนนะครับ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้เคาะอัตราดอกเบี้ยแล้วมีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่งนะครับอายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม หุ้นกู้ชุดที่สาม อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า หุ้นกู้ชุดที่สี่ หุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดแปด นั่นเองนะครับ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไป โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนหุ้นกู้มีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นะครับ โครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับ โครงการหุ้นกู้ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกหก วงเงินนะครับ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบ สอง ปีนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับ การเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับ เพราะนั้นต้องพิจารณาด้วยนะ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง หก เจ็ด และ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ซื้อหุ้นกู้ หนึ่งแสน บาท อายุ สาม ปีนะครับ เรามาคำนวณกันให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ทุกๆ สาม เดือน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ แปดร้อยยี่สิบหก บาท สาม สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ แปดร้อยสามสิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ แปดร้อยสี่สิบสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ แปดร้อยสี่สิบสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย สาม ปีคือ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ เหลือ แปด พันห้าร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย แปดพันห้าร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เป็น หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในทุกๆวันในทุกนะครับช่วงแคมเปญนะครับทุกช่วงทุกเดือนนะครับทุกอาทิตย์เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆของหุ้นกู้ในแต่ละ ประเภทหุ้นกู้แต่ละบริษัทมาคำนวณกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง